สถานีตำรวจลองไปทำดูนะครับ รับรองคุณเข้าคุกแน่นอนครับ
นี่ครับบรรยากาศหลังสวดมนต์เสร็จนะครับ ก็เริ่มทยอยแล้วนะครับนี่เอ็มเดอร์นะครับ
จะ นะครับ
เอ็มเดอร์เป็นสายบุญนะวันนี้
เดี๋ยวต้องไปซื้อชุดขาวแล้ว
คุณลองเห็นรูปใครที่คุณ
จัดไปครับ น้องบ่าวต่อยก็มานะครับป้าฮันนี่
ตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ๆนะครับ
หมอหนุ่ม
คิดว่าคุณ
แม่บ้านบ่าวหอม
จะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ย่าหนิงพี่แอนนะครับ
เราจะลบหลู่ไม่การดูหมิ่นนะครับ
บรรยากาศ
ก็ลองเข้าไปในสถานีนะครับ สถานีตำรวจที่ไหนก็ได้นะครับคุณลองไปตบลองดูนะครับ คุณไม่ได้ออกมาแน่นอนครับ ร้อยเวรเขานั่งอยู่ตรงหน้าคุณนะครับ กล้องทีวีวงจรปิดทุกอย่างก็มีนะครับในสภ.นะครับ
นี่ครับบรรยากาศหลังสวดมนต์เสร็จนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่รู้อะไรจริงอย่าพูดนะครับวันนี้ผมสวดมนต์นะครับ
ใจเย็นลุงใจเย็น
อย่าต้องให้ได้กรวดน้ำเลยนะครับ ถ้ากรวดน้ำแล้วก็เหมือนกับ ยิ่งซ้ำเติมนะยิ่งเป็นการต่อ นะครับ ไม่มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเมื่อกี้ผมก็แผ่เมตตาไปแล้วเนาะ
ดูว่าแบตเตอรี่ของ
ครับ เข้าใจนะครับ
ไทยบ้านนอกนะครับ power bank นะครับ ดู power bank ไทยบ้านนอก
เดี๋ยวให้เขาเก็บเสื้อก่อน
สาธุนะครับคุณเทวดาสาธุนะครับ ขอให้คุณน้องคุณไปหาคุณไวๆนะครับสาธุ นี่อะไรคุณชาญ
มุมนี้ก็เห็นปู่ปาริจิตนะครับ
ชาญ ที่จริง
แล้วก็เห็นศาลพระพรหมของลุง
ไง ขอประนามการกระทำของนายชัยพลวิภา
ปกติลุงไว้ไหนครับ
ท่านผบ.ตร.
นี่เนาะได้นะครับไม่เปียกไม่น่าเปียก
แล้วแต่คุณจะคิดก็แล้วกันเนาะ
ผ้ายางหรือเปล่าครับ ผ้ายางไหม
ผบ.
ไม่แน่ใจครับ
ตร.ท่านจะทำอะไรผมนะครับผมอย่าไป
ทำบุญไหมนี่ไง
ท่านนะครับ ท่านมีหน้าที่นะครับ เป็นหัวหน้าตำรวจทั้งประเทศนะครับ ท่านมีวาระของท่านนะครับ นะ ใครอยากยามเกียรติท่านก็ลองไปทำดูนะครับ นะ อ่ะคุยกันต่อครับ แพรอะไรเนี่ย สุดที่รักมากๆอะไรเนี่ย แพรเราอุ้ยทำไมสัมภเวสีเยอะจัง <laughs> ผมว่าผมแผ่ให้แล้วนะ
มารับส่วนบุญ
อ๋อนี่เขามารับส่วนบุญแล้วครับอ้าวเขามารับส่วนบุญนะอ้าว
<laughs> สาธุ
อ๋อจ่าเอ็มบอกว่าเขามารับส่วนบุญเนี่ยเขาเข้ามารับส่วนบุญเนี่ยจ่าเอ็มบอกเนี่ยนั่งอยู่นี่เนี่ย
<laughs> ใช่ครับใช่มารับส่วนบุญ
จ่าเอ็มบอกเขามารับส่วนบุญนะครับโอ้ยผมก็ว่าอยู่เนาะ
สวดมนต์เสร็จพอดีเนาะ
อย่านะครับ อย่าเล่นกับไฟนะครับ ถ้าคุณเล่นกับไฟเมื่อไหร่นะครับ ระวังไฟมันไหม้เอานะครับ เห็นเงียบๆติมๆอย่างนี้นะครับ บทจะร้ายร้ายสุดๆนะครับ
ชอบเอารองเท้าเขาไป รองเท้าตัวเองก็ทิ้งไว้
เปรตมาใช่ใช่ครับเขามาขอส่วนบุญจ่าเอ็มบอกว่าเขามาขอส่วนบุญนะครับ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
นะคุณอิงออนนั่นแหละลุงเขามาขอส่วนบุญเหมือนกันมา นี่ครับไม่ยอมลงนะครับ ขนาดโปรไฟล์ยังรูปการ์ตูนนะครับ แถมบอกว่าตัวเองเป็นเทวดาอีกครับโอ้ตาย ประเทศไทย เทวดามันมาว่าคนได้เหรอครับเทวดา เทวดาเขาต้องมีแต่สิ่งดีๆนะครับ มีแต่คนเขาไปขอพรเทวดานะครับเทวดาต้องให้พรนะครับ
เทวดาข้าจะมอง
อ้าว
เทวดาต้องให้พร
ก็เข้ามารับส่วนบุญกันเยอะๆนะครับอ้าว จะได้ ไปหลับไปนอนนะครับ หรือไม่ก็จะได้ไปเกิดนะครับ นะ ไหนมาอีกแล้วเดี๋ยวดูหน่อยแชร์ไปหน่อยแชร์ไปหน่อย โอ้ยพูดเป็นแต่คำเดียวนะเอา คนที่ไปทำคลิปนะครับคนที่ไปทำคลิปนะครับ หาว่าลุงพลไปตบนะครับไปตบท่านผบ.ตร.รูปภาพผบ.ตร.นะครับที่สภ.นะครับ ก็เตรียมรอนะครับ เตรียมรอรับกรรมนะครับ ผมโหลดคลิปไว้เรียบร้อยนะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะนะ เข้าไปคุยกับทนายหน่อย นะครับ ว่าจะเอายังไงนะครับ ถ้าไม่เชือดไก่ให้ลิงดูมันก็คงไม่หยุดนะครับ นะ คุณอย่าบอกว่าผมไม่ดูคุณนะครับ ยอดคนติดตามคุณ 350,000 นะครับ
โอ้ช่องใหญ่ช่องใหญ่นะ
อย่าให้เอ่ยชื่อช่องนะครับ
โอ้350,000เลย
ถ้าคุณไม่ ลบคลิปนะครับแล้วก็รูปภาพลุงพลป้าแตนนะครับอยู่ในปกคลิปของคุณนะครับ ของคุณที่ลุงเอ่ยนะครับ คุณรอรับหมายได้เลยนะครับ
ไอเดียวอ่ะ350,000นี่นั่น
ผมจะใช้สิทธิ์ของผมเต็มที่นะครับ ถ้าคุณอยากลองจะจัดให้ครับ นะ ผมปล่อยมาหลายคนแล้วนะครับ ผมปล่อยมาหลายโอกาสแล้วนะครับ ผมปล่อยให้ทุกคนนะครับ ใช้คำพูดใช้คอมเมนต์นะครับ อะไรที่รู้ไม่จริงผมว่าคุณอยู่เฉยๆกันดีกว่านะครับ จัดแน่นอนครับจัดหนักเลยครับ นะต้องเจอตัวกันหน่อยครับ ได้ยินว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ยิ่งดีครับเจ้าหน้าที่ควรจะเป็นกลางครับ ไม่ใช่มาว่าชาวบ้านหรือคนธรรมดานะครับ คิดอยากจะพูดอะไรเขาก็พูด คุณเป็นบุคคลสาธารณะนะครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ยิ่งกว่าลุงพลอีกนะครับ ลุงพลมีคนบอกว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะใครจะว่าใครจะด่าก็ได้นะครับ ไม่รู้ใครเอาตำแหน่งมาให้ผมนะครับ ให้เป็นบุคคลสาธารณะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นบุคคลสาธารณะควรจะเป็นตัวอย่างนะครับ ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นเขาเห็นนะครับ ไม่ใช่ไป ทำ
มันหอมแก้มมันด้วย
พฤติกรรมแย่ๆนะครับให้คนอื่นเขาประณามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะให้คนที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะครับหยุดการกระทำเสียนะครับ มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ นะ ก็ช่องดังกล่าวก็รอครับ ผมปรึกษากับทนายแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าทนายบอกโอเคนะครับ ความผิดมันถึงขั้นสามารถ ที่จะฟ้องได้ผมก็จะจัดเลยครับ ผมไม่รอแล้วนะครับ จัดให้เลยครับ มันไม่ยากหรอกครับ การที่จะเชิญใครมาพบเราสักคนนะครับ ที่มีคอมเมนต์เมื่อกี้ก็ระวังครับ ผมรู้นะครับปอท.อยู่ที่ไหนของประเทศนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่อยู่เมืองนอกนะครับ คุณมีรหัสเรียบร้อยนะครับ คุณจะเป็นเพจอวตารก็ตามได้ครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าทนายแล้วก็ คนที่เขาสามารถที่จะเจาะไอทีพวกคุณได้นะ คุณสามารถสร้างเพจอวตารขึ้นมาได้นะ คุณอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะตรวจสอบคุณไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับพูดได้พูดเลยครับชาญ คุณพูดได้พูดเลยครับ คุณเก่งจริงคุณก็มาพบลุงพลที่บ้านกกอกเนี่ยมาเลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไงนะครับ ขนาดผู้พันยังมาสวดมนต์กับผมเลย จ่าเอ็มก็มาสวดมนต์กับผมผู้หมวดก็มาสวดมนต์กับผม ครับ ปล่อยเขาครับปล่อยเขา นะครับ